สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์จะมาปลูกต้นโพธิ์7สีนะครับหรือต้นโพทะเลด่าง ซึ่งมีสีสันสดใสนะครับ สวยงามมากๆนะครับผม นำเอามาปลูกไว้ในสวนป่านะครับของสวนยายหนูอินเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นสวนป่าที่ผมปลูกไว้ มีต้นไม้มากกว่า 30 กว่าชนิดนะครับ เป็นสวนป่าแบบผสมผสานนะครับ มีต้นสัก ยางนากันเกามะฮอกกานี พยุงไหหลำพยุงเวียดนามพยุงไทย นะครับ ต้นเกลือต้นลังต้นตะเคียน คือหลายอย่างนะครับ เป็นเกษตรแบบผสมผสาน เป็นศาสตร์พระราชานะครับ มีกินมีขายเหลือแบ่งปัน เป็นโซนสุดท้ายนะครับ คือการโซนที่ปลูกพืชระยะยาวนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสวนยายหนูอินเตอร์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ